นั้นจะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ปัจจุบันจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น และความต้องการใช้ทรัพยากรก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ทำให้เกิดการตักตวงผลประโยชน์จากธรรมชาติ จนสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้แก่สิ่งแวดล้อมและมนุษย์ไปพร้อมกัน ณ วันนี้ พระราชดำริในการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก และปลูกป่าในใจคนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นบทเรียนอันลึกซึ้งให้คนไทย ได้ศึกษาหาหนทางช่วยกันรักษาป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติ ให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินสืบไป สภาพอันร่มรื่นของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ในยามนี้คงทำให้นึกภาพไม่ออกว่าพื้นที่ 8,500 ไร่แห่งนี้ เมื่อพุทธศักราช 2525 เกือบ 30 ปีมาแล้ว เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมจากการบุกรุกทำลายและไฟป่า พื้นดินถูกชะล้างจนกลายเป็นดินดานและกรวด การฟื้นคืนของพันไม้และระบบนิเวศในพื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้ จึงเป็นหนึ่งในมาตรบ่งชี้ความสัมฤทธิ์ผลของพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม โดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธารในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ด้วยความเข้าพระราชหฤทัยในระบบธรรมชาติของดินและน้ำ ทรงให้ความสำคัญกับการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อเป็นต้นทุนในการปลูกและฟื้นฟูป่า โดยในพื้นที่ที่มีลำธารหรือร่องน้ำอยู่แล้ว ทรงมุ่งบริหารน้ำนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
น้ำที่ไหลลงไปจาก เราต้องกัด เป็น terrace เป็น terrace น้ำนั่น จะทำให้ที่ดินที่เลว จะกลายเป็นที่ดินที่ดี
พระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการสร้างความชุ่มชื้นแก่พื้นดินด้วยการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือเช็คแดม เป็นฝายขนาดเล็กสร้างด้วยวัสดุหาง่ายราคาถูกในท้องถิ่น ปิดกั้นร่องน้ำหรือลำน้ำเป็นระยะระยะ ในยามฤดูน้ำหลากฝายนี้จะชะลอความแรงของน้ำไม่ให้ไหลทิ้งไปหมด พร้อมกับกั้นตะกอนดิน ไม่ให้ไหลลงไปสร้างความตื้นเขินให้แอ่งน้ำเบื้องล่าง ในเวลาเดียวกัน จะเก็บกักน้ำให้ค่อยๆซึมเข้าไปในดิน ทำให้ความชุ่มชื้นขยายแผ่กว้างออกไปสองข้างของร่องน้ำ พันไม้ตามแนวน้ำจะค่อยๆเขียวชอุ่มขึ้นตามลำดับ และเมื่อป่ามีความชุ่มชื้นก็สามารถใช้เป็นแนวกันไฟป่าซึ่งทรงเรียกว่าป่าเปียกใช้ป้องกันไฟพร้อมกันไปด้วย นอกจากนั้น ทรงใส่พระราชหฤทัยไปถึงวิธีการและพันไม้ที่ใช้ปลูก มีพระราชดำริให้เริ่มด้วยปลูกไม้คลุมตามร่องน้ำจากนั้นปลูกกระจายปะปนกันไป ลักษณะพันไม้ให้ยึดหลักเป็นไม้ชนิดเดิมในพื้นที่ ไม้โตเร็วพันไม้ที่ไม่ทิ้งใบและไม้ยืนต้นที่ทรงพุ่มสูง โดยทั้งหมดจะสร้างกระบวนการกั้นความชื้นให้ระเหยคืนกลับไปในอากาศในอัตราที่ต่ำที่สุด
ก็เหมือนหลักของฝนอ่ะ
เป็นความชื้นในบรรยากาศความชื้นในป่า
คือว่าหมายความว่าไอ้ใบมันเย็น ด้านบนมันร้อน ใบที่ถูกแดด ด้านบนมันร้อน ด้านล่างมันเย็นกลั่นตัว มันก็มากระทบ มันก็กลั่นตัวลงไปใหม่
ในกรณีป่าเสื่อมโทรมอยู่บนเนินเขาและขาดแคลนน้ำให้สร้างฝายต้นน้ำหรือใช้เครื่องสูบน้ำหรือระบบกาลักน้ำสูบน้ำขึ้นไปเพื่อให้มีน้ำสำหรับหล่อเลี้ยงปลูกป่าบนพื้นที่ส่วนบนสุดก่อน เมื่อป่าส่วนบนฟื้นตัวแล้วก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้พื้นที่ชั้นล่างเรื่อยลงมาตามลำดับ แนวพระราชดำริในการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมด้วยการสร้างระบบวงจรน้ำกับป่าในลักษณะฝายชะลอความชุ่มชื้นและระบบป่าเปียก ได้บังเกิดผลสัมฤทธิ์ในพื้นที่ป่าไม้มากมายของประเทศ ที่สำคัญ เป็นกลยุทธ์ต้นแบบให้หน่วยงานภาครัฐและราษฎร ได้ใช้ช่วยกันปลูกและฟื้นฟูป่าของแผ่นดินต่อไป นับแต่ช่วงพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นช่วยเหลือราษฎรด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำ ฟื้นฟูดินและทรัพยากรป่าไม้ในท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศ ทรงตระหนักถึงกลไกสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นั่นคือความผูกพันเชื่อมโยงของมนุษย์กับป่า จึงมีพระราชดำริที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งในการฟื้นฟูป่า ด้วยการเลือกปลูกต้นไม้ชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่ ทรงอธิบายถึงแนวทางการปลูกป่านี้ว่า การปลูกป่า ถ้าให้ราษฎรมีประโยชน์ ให้เขาอยู่ได้ ให้ใช้วิธีปลูกไม้3อย่าง แต่มีประโยชน์4อย่าง คือไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ ด้วยปลูกรองรับการชลประทาน ปลูกรับซับน้ำและปลูกอุดช่องไหลตามร่องห้วย ประโยชน์ที่ 4 คือ ได้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ การสร้างจิตสำนึกให้ราษฎรในพื้นที่ร่วมมือดูแลป่าด้วยกลยุทธ์ปลูกไม้3อย่างให้ประโยชน์4อย่างนี้ นอกจากการปลูกฟื้นฟูต้นน้ำลำธารแล้ว ทรงมุ่งเน้นให้นำมาใช้กับการปลูกป่าบริเวณอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน เพื่อช่วยยึดดินรักษาความชุ่มชื้น เพิ่มปริมาณน้ำฝน ให้จำนวนน้ำในอ่างเก็บน้ำมากขึ้น และราษฎรในพื้นที่รอบๆมีไม้ประเภทต่างๆไว้ใช้ ดังเช่น เมื่อพุทธศักราช 2547 ได้พระราชทานพระราชดำริให้ปลูกป่าฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ และปลูกป่ารอบๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยแนวทางปลูกไม้3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง ซึ่งกินพื้นที่ป่ารอบเขื่อนจำนวน 30,000 ไร่ใน 4 อำเภอของจังหวัดลพบุรีและสระบุรี ถึงวันนี้ ความสำฤทธิ์ผลของพระราชดำริปรากฏให้เห็นเป็นแนวป่าที่เขียวชอุ่ม การฟื้นคืนของระบบนิเวศป่าเบญจพรรณ ที่สำคัญคือ ความเข้าใจในคุณค่าของป่าและประโยชน์สุขที่เพิ่มขึ้นของราษฎร
โครงการพระราชดำริของในหลวง จงมองเห็นทางไกลให้ชาวบ้านได้ร่มรื่นแล้วก็ เป็นป่าบังลมได้อะไรได้อย่างเงี้ยด้วยและชาวบ้านก็มา ได้อาศัยมาเก็บของในนี้เอาไปกินได้อะไรได้ป่านี้ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ทุกวันนี้ผมอยู่ได้ก็เพราะทำป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่างผมบ่ได้เดือดร้อนนะครับเพราะว่ามันทำตามแนวทางพระราชดำรินี่ถึงว่ามันจะดีจ้าแต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ บ่อับบ่จน ทนอยู่ได้เพราะมัน ชีวิตชีวานี่ มันจะดีขึ้นบ่มีหนี้มีสินอย่าง
พระราชดำริปลูกไม้3อย่างให้ประโยชน์4อย่าง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอย่างต่อเนื่องมากกว่า30ปี ได้เป็นแนวทางให้หน่วยงานและราษฎรได้นำมาปฏิบัติจนเกิดการฟื้นคืนของผืนป่าและชีวิตผู้คนในพื้นที่ต่างๆของประเทศ และเป็นประดุจเมล็ดพันธุ์แห่งแนวคิดในเรื่องป่าชุมชน อันจะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของไทยได้อย่างยั่งยืน ทุกวันนี้ การที่สัตว์ป่าสงวนหายากบางชนิดสามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้ นับเป็นความหวังของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้จุดแสงแห่งความหวังนี้ในหลายพื้นที่ของแผ่นดินไทย ในการทรงงานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ ทรงให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ นั่นคือวงจรความเกื้อกูลของป่า น้ำ ดิน มนุษย์และสรรพชีวิตต่างๆ ทรงช่วยเหลือให้เกษตรกรมีอาชีพพึ่งตนเองได้ เพื่อไม่ต้องทำลายป่าและสิ่งแวดล้อม ทรงใช้แนวทางฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อให้เกิดพื้นที่ธรรมชาติที่เหมาะสมกับการฟื้นฟูสัตว์ป่า และการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ดังตัวอย่างความสัมฤทธิ์ผลของการทรงงานฟื้นฟูพื้นที่รอบๆห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากชนิดหนึ่ง คือเนื้อทราย พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่ทำเกษตรกรรม ฟื้นฟูสภาพป่า และให้ขยายพันธุ์สัตว์ป่าชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อทราย วันนี้เนื้อทรายได้รับการปล่อยคืนสู่ป่า เพื่อสามารถปรับตัวกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้อีกครั้ง นอกจากนั้น พระราชดำริให้ฟื้นฟูสภาพป่าและสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอบๆเขาชีโอน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทำให้เกิดการกลับคืนถิ่นของนกและสัตว์อีกหลายชนิด ณ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่า ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นอีกหนึ่งประจักษ์พยาน ถึงพระราชดำริที่ลึกซึ้งในการสร้างความสมดุลของธรรมชาติ ให้มนุษย์กับช้างป่า สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันได้ โดยไม่ต้องทำร้ายซึ่งกันและกัน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์แผ้วถางป่าทำเป็นไร่สับปะรด และช้างป่าเจ้าของพื้นที่เดิม กลับเข้ามาหากิน ทำให้ไร่สับปะรดเสียหาย เป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอด จนเมื่อพุทธศักราช 2540 ช้างป่า2ตัว ตายเพราะสารพิษในไร่สับปะรดและอีก1ตัวถูกยิงตาย มีพระราชดำริให้เร่งแก้ปัญหาด้วยการฟื้นฟูสภาพป่าและระบบนิเวศ โดยเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องกับลักษณะพื้นที่แต่ละจุด เช่น การใช้ฝายชะลอความชุ่มชื้น พัฒนาดินด้วยหญ้าแฝก และใช้แนวพระราชดำริการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกในพื้นที่ป่าบางส่วน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และเพิ่มพื้นที่ป่าคืนให้ช้าง ที่สำคัญ มนุษย์ต้องเอื้ออาทรโดยการปลูกพืชและทำโป่งเทียมเพื่อเป็นอาหารช้าง วันนี้ ช้างป่าและราษฎรในพื้นที่สามารถกลับมาดำรงชีวิตร่วมกันได้ในที่สุด ความเอื้ออาทร เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์และสรรพสัตว์ จะทำให้ธรรมชาติ ฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน